สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง เรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เป็นคดีที่เกิดขึ้นในประเทศจีน นางแบบสาววัย สิบแปด ปีคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าจางเช่า ถึงขนาดมีการหลอกลวงแชมป์โอลิมปิกในตอนนั้น และจำนวนเงินที่โกงก็มหาศาล สูงถึง สามจุดสอง ล้านหยวน ประมาณ สิบหก ล้านบาท แต่จุดประสงค์ในการโกงเงินจำนวนมหาศาลนี้ นอกจากจะใช้เพื่อตัวเองแล้ว จุดประสงค์หลักคือเพื่อซื้อรถสปอร์ตยี่ห้อพอร์ชให้แฟนหนุ่มที่เพิ่งรู้จักกัน ในตอนนั้นเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก วันนี้จะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยกันอีกครั้งจางเช่าหลอกลวงแชมป์โอลิมปิกได้อย่างไร แฟนหนุ่มของเธอมีเสน่ห์อะไร เราจะย้อนกลับไปในปี สองพันหก ด้วยกันนะคะ จางเช่าเกิดที่กรุงปักกิ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พ่อของเธอเป็นวิศวกร ส่วนแม่นั้นช่วงแรกๆทำงานในโรงพยาบาล แต่เพื่อจะได้ดูแลลูกสาวให้ดีขึ้น จึงลาออกจากโรงพยาบาล จางเช่าเติบโตมาภายใต้ความรักของครอบครัว ช่วงปิดเทอมฤดูร้อน หลังจากสอบกลางภาคเสร็จในปีนั้น ขณะที่กำลังเดินช้อปปิ้ง เธอก็ไปต้องตาแมวมองจากบริษัทโมเดลลิ่งหนึ่งเข้า ด้วยความคิดที่รู้สึกสนุกสนุก และอยากสัมผัสวัยทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย เธอจึงได้ตกลงเซ็นสัญญากับบริษัท และได้กลายเป็นนางแบบทั่วไป ผลการเรียนของจางเช่าเริ่มแย่ลง เพราะเธอมักลาเรียนออกไปทำงาน ความหรูหราและความฟุ่มเฟือยในแวดวงแฟชั่น ดึงดูดจางเช่าผู้ไร้เดียงสา และเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนจากเด็กสาวที่ดี ไปเป็นหญิงสาวที่ให้ความสำคัญกับวัตถุสิ่งของเป็นอย่างมาก ในปี สองพันห้า จางเช่าก็เริ่มได้รับงานโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่เงินที่เธอได้รับจากงานโฆษณาไม่เคยส่งให้ครอบครัวของเธอเลย ทั้งหมดถูกใช้ไปกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเธอ และเมื่อเงินไม่พอใช้ เธอจะขอจากทางบ้านอีก โดยเธอบอกว่าช่วงที่พีคๆเงินในบัตรของเธอมีมากถึง เจ็ดแปด หมื่นหยวน ประมาณ สามแสนหกหมื่น ถึง สี่แสน บาท สำหรับนักเรียนคนหนึ่งแล้ว เป็นเงินจำนวนมากเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้น เธอก็สามารถใช้ให้หมดได้ในพริบตาเดียว และอีกอย่าง เมื่อเธอถลำลึกเข้าไปในวงการบันเทิง ค่าใช้จ่ายรายวันของเธอก็มากขึ้นเรื่อยๆคนในแวดวงมีการเปรียบเทียบกันสูงมาก และทั้งหมดก็ล้วนเกี่ยวข้องกับวัตถุนอกกายทั้งสิ้น ในขณะที่เพลิดเพลินและหลงไหลได้ปลื้ม เธอก็รู้ดีว่าลำพังรายได้จากงานของเธอในปัจจุบันไม่สามารถประคองเธอได้นาน จางเช่าที่อายุยังน้อย รู้สึกว่าวิธีแก้ปัญหาคือต้องหาเงินเพิ่ม ในปี สอง พันห้า จางเช่าเคยถ่ายโฆษณาให้กับบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง เท่าแก่สัญญากับพวกเธอในขณะต้อนรับพวกเธอว่าหากพวกเธอต้องการซื้อบ้านในโครงการนี้จะมีส่วนลดพิเศษแน่นอน ซึ่งทำให้จางเช่ามองเห็นวิธีหาเงินได้จากจุดนี้ โดยหาจุดเชื่อมโยงเรื่องนี้กับคนคนหนึ่ง ก็สามารถทำกำไรได้แล้ว คนคนนั้นก็คือเจ้าเว่ยกัวหรือลุงเจ้า ซึ่งก็คือลุงเขยของเธอเอง ลุงเจ้าซึ่งเป็นนักธุรกิจถือเป็นญาติสนิทที่รวยที่สุดแล้ว เธอจึงได้หาโอกาสพูดคุยกับลุงเขยว่าเธอเองได้ร่วมธุรกิจกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง เธอทำหน้าที่เป็นโฆษกของบริษัทนี้ ด้วยคุณสมบัตินี้จึงสามารถซื้อบ้านได้ในราคาที่ถูก ทุกๆตารางเมตรจะถูกลงหลายพันหยวน เนื่องจากลุงเจ้าเห็นจางเช่ามาตั้งแต่เด็ก ทั้งสองครอบครัวก็เป็นญาติสนิทกันมาก ดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกสงสัยเลย จึงให้เงินโดยตรงกับจางเช่า และการให้เธอช่วยจัดการก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรดังนั้นตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนกรกฎาคมในปี สองพันห้า ภายในระยะเวลา สี่ เดือนนั้น เขาได้โอนเงินให้เธอไปอย่างต่อเนื่องถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านหยวน ประมาณ ห้า ล้านกว่าบาท ให้เธอเป็นธุระช่วยหาซื้อบ้านให้ จากนั้นลุงเจ้าก็มัวแต่ยุ่ง และไม่เคยเอ่ยถามถึงเรื่องนี้อีก ในที่สุดจางเช่าก็มีเงิน ครึ่งปีหลังจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันหก จางเช่าได้รับการแนะนำจากเพื่อนให้รู้จักกับนายหยางที่เป็นผู้ฝึกซ้อมในทีมปิงปอง ซึ่งมีอายุมากกว่าเธอ สี่ ปี ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่ง ด้วยภูมิหลังนักกีฬาเขาดูหล่อเหลามาก ทั้งสองคนอายุใกล้เคียงกัน จึงคุยถูกคอและเข้ากันได้เป็นอย่างดี รู้จักกันได้สามวัน พวกเขาก็เริ่มออกเดทกัน ความสง่าและความใจกว้างของนายหยางทำให้จางเช่าประทับใจมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอชอบผู้ชายคนหนึ่งมาก ทั้งสองคนได้ยืนยันความสัมพันธ์ว่าเป็นรักแรกพบของกันและกัน จางเช่าเทความรู้สึกและเงินทั้งหมดของเธอให้แฟนหนุ่ม ขอเพียงเป็นของที่แฟนหนุ่มอยากได้ เธอก็จะซื้อให้เขาทันที และเธอก็ซื้อของแบรนด์เนมให้พ่อแม่ของนายหยางด้วยความใจกว้าง แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้ล้วนมาจากเงินซื้อบ้านก้อนนั้น เหตุผลที่ทำเช่นนี้ก็เพราะเธอรักเขามากเกินไป จางเช่าถึงกับสักชื่อแฟนหนุ่มที่แขน ในเดือนมีนาคมปี สองพันหก ลุงของจางเช่าได้เอ่ยถึงเรื่องบ้านทางโทรศัพท์ จางเช่าอ้างว่ากำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการ และเมื่อกระบวนการเสร็จสิ้น เรื่องซื้อบ้านราคาถูกก็จะสำเร็จลุล่วง ในเวลานี้นายหยางที่อยู่ข้างๆได้ยินว่าแฟนสาวสามารถซื้อบ้านราคาถูกได้ เขาก็รู้สึกตื่นเต้นมาก โค้ชโจของผมก็อยากซื้อบ้านอยู่พอดี ถ้าสามารถช่วยโค้ชซื้อบ้านได้ในราคาที่ต่ำกว่าตลาด อนาคตผมก็มีความหวังที่จะได้ร่วมทีมอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ยังสามารถหาเงินได้ในส่วนต่างนั้น จางเช่าผู้ซึ่งกระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ความสามารถของตนเองต่อหน้าแฟนหนุ่ม ก็พูดออกไปทันทีทันใดเลยว่า เรื่องนี้ฉันจัดการเอง เพื่อให้อีกฝ่ายเชื่อมั่น และเพื่อสนองความหลงตัวเองของเธอ สิ่งสำคัญที่สุดคือให้แฟนหนุ่มเห็นคุณค่า เธอพูดว่าที่จริงแล้วเธอเป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ถูกพ่อจ้างให้มาทำงานเป็นตัวแทนขายในบริษัท เธอจึงมีความสามารถนี้ไม่ต้องกังวลนะ นายหยางรู้สึกอึ้งและทึ่งมาก ที่แท้เขาก็กำลังคบกับลูกสาวคนรวย ส่วนสิ่งที่จางเช่าคิดอยู่ในใจคืออะไร ถึงอย่างไรเสียในตอนนั้นเฒ่าแก่ก็เคยพูดเรื่องส่วนลดกับเธอจริงๆ งั้นก็ให้โค้ชของแฟนหนุ่มมาซื้อเลย ถ้าคำสัญญาของเฒ่าแก่ไม่เป็นไปตามที่พูด ตัวเธอเองก็แค่โปะเงินส่วนต่างไปก็สิ้นเรื่อง แม้เธอจะขาดทุนบ้างก็ไม่เป็นไร สามารถช่วยแฟนหนุ่มได้อยู่ในทีมก็พอแล้ว จางเช่าไม่คาดคิดว่าตัวตนปลอมของเธอจะกลายเป็นต้นทุนการโอ้อวดให้นายหยาง เธอเคยไปสนามซ้อมกับแฟนหนุ่มหลายครั้ง ทุกๆ ครั้ง นายหยางจะบอกเพื่อนร่วมทีมว่า นี่คือแฟนสาวของผม ใครอยากซื้อบ้านราคาถูกก็บอกมาเลย และหลังจากนั้นพูดถึงเรื่องนี้ทีไร เขาก็จะรู้สึกภูมิใจเหลือเกิน เพราะหลายคนในทีมให้ความสนใจและอ้อนวอนเขาตลอด ทำให้นายหยางรู้สึกพึงพอใจมาก แต่กลับทำให้จางเช่ากังวลมาก ส่วนต่างของค่าซื้อบ้านของโค้ชหนึ่งคน เธอพอชดใช้ได้ อยู่ดีๆ มีคนอยากซื้อบ้านมากขนาดนี้จะทำอย่างไรดี แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ กลัวกระทบความสัมพันธ์ของนายหยางกับทีม รถที่นายหยางขับตอนนี้คือรถออดี้ มีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่สองคนคุยกัน นายหยางก็พูดให้ฟังว่า ช่วงนี้นะ เขาชอบรถสปอร์ตของพอชเอามากๆเลย จางเช่าพูดขึ้นมาคำหนึ่งทันทีว่า ฉันจะซื้อให้คุณหนึ่งคัน แต่เห็นได้ชัดว่า หลังจากตัวเธอได้ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย เงินเหลือในบัตรไม่กี่แสน ซึ่งไม่พออย่างแน่นอน แล้วจะไปหาเงินจากที่ไหน เฮ้ย ถ้าสามารถหาคนแบบลุงเจ้า ลุงเขยของเธอให้ได้เยอะกว่านี้ ก็หมดปัญหาเรื่องนี้แล้วสิ คนในทีมปิงปองที่ต้องการซื้อบ้าน ก็ควรเก็บเงินค่าบ้านเขาก่อน แล้วซื้อรถสปอร์ตให้นายหยาง สุดท้ายค่อยคิดหาวิธีอุดช่องโหว่นี้ จนถึงตอนนี้จางเช่ายังไม่รู้ตัวเลยว่า พฤติกรรมของเธอถือเป็นการฉ้อโกง ในเดือนมีนาคมปี สองพันหก จางเช่าเจอคนทำตาประทับปลอมคนหนึ่ง แถวละแวกใกล้บ้านเธอ ได้ช่วยเธอทำตราประทับปลอมของบริษัทอสังหาริมทรัพย์สามแห่ง ในเดือนเมษายนปี สองพันหก จางเช่าเป็นฝ่ายติดต่อลุงเจ้าของเธออีกครั้ง และกล่าวว่ายังขาดเงินอีกเล็กน้อย เรื่องการซื้อบ้านก็จะสำเร็จแล้ว พวกเขาคุยรายละเอียดกันอย่างไร เราไม่อาจรู้ได้ แต่ลุงเจ้าเชื่ออย่างไม่สงสัย และนำเงินหนึ่งล้านหยวน หรือประมาณห้าล้านบาท มอบให้จางเช่า โดยแบ่งเป็นสองครั้ง ในวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันหก ภายใต้การนำของแฟนหนุ่ม จางเช่ามาถึงค่ายฝึกซ้อมของทีมปิงปอง และได้พบกับโค้ชโจ และแชมป์โลกคนหนึ่งในขณะนั้นหลายคนได้ทักทายและถามถึงเรื่องบ้าน จางเช่าได้เตรียมพร้อมก่อนแล้ว สร้างคำโกหกเป็นชุด และพูดเรื่องการซื้อบ้านที่ต่ำกว่าราคาตลาดนั้น ได้อย่างน่าเชื่อถืออย่างยิ่ง คนที่อยู่ที่นั่น ต่างก็ถูกดึงดูดด้วยเรื่องนี้ พวกเขายังลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบภาคสนาม ในขณะนั้นราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตร อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หยวน ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท แต่จางเช่ากล่าวว่า เธอสามารถทำให้ราคาลดลงเหลือ เก้าพัน หยวน ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งราคานี้ถูกกว่ามาก ในที่สุดก็บรรลุเจตจำนงของเธอ พวกเขาแต่ละคนต่างจ่ายเงินมัดจำ หนึ่งหมื่น หยวน ประมาณ ห้าหมื่น บาทจางเช่าได้ให้ใบเสร็จรับเงินและประทับตราที่ปลอมแปลงมานั้น โดยบอกว่าจะนำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ามาให้เซ็นสัญญาอีกครั้ง จากนั้นโค้ชโจก็แบ่งจ่ายเป็นสองงวดให้กับจางเช่า เป็นเงิน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น หยวน ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท และคนอื่นๆในทีมก็ทยอยจ่ายค่าบ้าน จางเช่าได้เงินอีกแล้ว ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันหก จางเช่าใช้เงิน หนึ่งจุดสาม ล้านหยวน ประมาณ หกจุดห้า ล้านบาท ทำการจองรถพอร์ชสีเงินเพื่อแฟนหนุ่มหนึ่งคัน เมื่อแฟนหนุ่มเห็นของขวัญชิ้นนี้ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า แฟนสาวของเขาสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาได้จริงๆ เขายังใช้เงินหลายหมื่นหยวน ซื้อแหวนเพชรให้จางเช่า เพื่อแสดงน้ำใจและแทนคำขอบคุณของเขา จากนั้นมีคนในทีมของนายหยางให้ช่วยเรื่องซื้อบ้านอีกจางเช่าไม่ตอบตกลงอีกต่อไป เพราะความปรารถนาของเธอได้สำเร็จแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือการหมกมุ่นอยู่กับความรักที่แฟนหนุ่มมอบให้ พวกเขาขับรถหรูไปสถานที่ไฮโซต่างๆ จางเช่าสนุกกับชีวิตที่หรูหรา เธอได้หลงไปอีกครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้ว เธอต้องเผชิญกับความจริง เมื่อโค้ชโจเห็นจางเช่าไม่เคลื่อนไหวใดๆ หลังจากชำระเงินค่าบ้านแล้ว เขาก็ติดต่อจางเช่าหลายครั้ง และมีท่าทีที่จริงจัง จางเช่ากลัวว่าสิ่งต่างๆจะถูกเปิดเผยก่อนเวลาอันควร เพื่อให้อารมณ์ของอีกฝ่ายคงที่ เธอรีบดาวน์โหลดสัญญาซื้อขายบ้านล่วงหน้าจากอินเทอร์เน็ต และประทับตราของบริษัทด้วยตราประทับที่ปลอมแปลงนั้น มอบให้กับบุคคลที่ชำระเงินแล้วหลังจากโค้ชโจได้รับสัญญาแล้ว ก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก เพราะสัญญาเต็มไปด้วยช่องโหว่และทำขึ้นแบบลวกๆ ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกผิดปกติ เขานำสัญญาไปที่สำนักงานขายเพื่อยืนยัน และได้รับแจ้งว่าสัญญานั้นถูกปลอมแปลงขึ้น บ้านที่เขาเลือกนั้นถูกขายไปนานแล้ว และบริษัทไม่เคยมีตัวแทนขายที่ชื่อจางเช่า โค้ชโจแจ้งความกับตำรวจทันที ในวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันหก เป็นวันเกิดปีที่ สิบเก้า ของจางเช่า ในคืนนั้นจางเช่าสวมแหวนเพชรที่แฟนหนุ่มมอบให้เพื่อเฉลิมฉลอง แต่กลับถูกตำรวจจับกุมตัว ตอนนี้เองนายหยางถึงรู้ตัวตนจริงของแฟนสาว หลังจากได้รับการยืนยันโดยตำรวจ เพราะนายหยางก็เป็นฝ่ายถูกหลอกด้วย เขาจึงไม่ต้องมีส่วนรับผิดชอบหลังจากจางเช่าถูกจับ ตำรวจพบสมุดบัญชีเงินฝากในตัวเธอ ซึ่งมีเงิน สี่แสนหยวน ประมาณ สองล้านบาท เธอสารภาพความจริงอย่างหมดเปลือกว่า นอกจากจะฉ้อโกงเงินนักกีฬาคนดังแล้ว ยังฉ้อโกงเงิน สองจุดหนึ่ง ล้านหยวน ประมาณ สิบ ล้านบาทของลุงเจ้า นอกจากนำเงินไปซื้อรถให้นายหยาง หนึ่งจุดสาม ล้านหยวน ประมาณ หกจุดห้า ล้านบาท และคืนเงินที่ได้กู้ยืมมา สี่แสนหยวน ประมาณ สอง ล้านบาทจางเช่าฉ้อโกงไปทั้งหมด สามจุดสอง ล้านหยวน ประมาณ สิบหก ล้านบาท แต่เงินฉ้อโกงที่เหลือถูกจางเช่าใช้แบบถล่มทลายจนหมด นายหยางเมื่อรู้ความจริงก็รีบนำรถพอร์ชกลับมาคืนอย่างรวดเร็ว เงินของนักกีฬาคนดังก็ถูกคืนมาเต็มจำนวนด้วย มีเพียงลุงเจ้าของเธอเท่านั้นที่ยังไม่ได้รับค่าชดเชย แต่ลุงเจ้าได้แสดงเจตนาต่อศาลว่าหวังว่าจางเช่าจะไม่ถูกดำเนินคดีทางอาญา ในศาลแม่ของจางเช่าเอาแต่ร้องไห้และอ้อนวอนต่อศาลให้ผ่อนปรนแก่ลูกสาว ทนายฝ่ายจำเลยของจางเช่าอ้างว่าจางเช่าขณะก่ออาชญากรรมยังเป็นผู้เยาว์หลังจากเป็นคดีแล้ว เธอยังช่วยตำรวจจับนายเจ้า ผู้ปลอมแปลงตราประทับ ถือว่ามีผลงาน และควรได้รับการลดโทษ เมื่อสิ้นสุดการพิจารณาคดี เธอก็ขอโทษเหยื่อที่ถูกหลอกลวงต่อหน้าศาล วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันเจ็ด ศาลประชาชนเขตซีเฉิงแห่งกรุงปักกิ่ง ได้พิพากษาโดยศาลชั้นต้น โดยศาลตัดสินว่าพฤติกรรมของจำเลยถือเป็นอาชญากรรมของการฉ้อโกง แม้ว่าลุงเจ้าผู้เป็นเหยื่อจะไม่เอาความ แต่ไม่ใช่จำเลย ดังนั้นศาลจึงปฏิเสธเรื่องที่จำเลยไม่ต้องรับผิดทางอาญา โดยพิจารณาถึงในปี สองพันห้า จางเช่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ในขณะที่เธอฉ้อโกงครั้งแรก และช่วยตำรวจจับกุมนายเจ้า ผู้ปลอมแปลงตาประทับ ถือว่ามีผลงาน ศาลจึงมีคำพิพากษา ผ่อนปรนตัดสินจำคุกจางเช่า สิบ ปี โทษปรับ หนึ่งหมื่น หยวน ประมาณ ห้าหมื่น บาท จางเช่ามีความสงบระหว่างการพิจารณาคดี แต่พ่อแม่ที่นั่งฟังคำตัดสินในศาลได้ร้องไห้จนไม่มีเสียง ตามกฎหมายของประเทศจีน การฉ้อโกงเงิน สามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวน ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถือเป็นอาชญากรรมการฉ้อโกงเงินก้อนโต และการฉ้อโกงของจางเช่าเป็นเงินถึง สามจุดสอง ล้านหยวน ประมาณ สิบหก ล้านบาท ถือว่าเป็นเงินจำนวนก้อนมหาศาล ตามมาตรา สองหกหก ของกฎหมายอาญาประเทศจีน เงินจำนวนมหาศาล หรือมีสถานการณ์ร้ายแรงอื่นๆ จะถูกตัดสินจำคุกมากกว่า สิบ ปี หรือตลอดชีวิต ดังนั้น โทษ สิบ ปี จึงเป็นโทษที่เบาที่สุดแล้ว จริงๆ แล้ว การฉ้อโกงของจางเช่าในช่วงหลังๆ เพื่อซื้อรถสปอร์ตให้นายหยางเป็นหลัก แต่ตั้งแต่เธอถูกจับกุม แฟนหนุ่มก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย ต่อมาเขาใช้ผู้อื่นมาเอาแหวนเพชรที่ให้เธอนั้นคืนไป ตั้งแต่ต้นจนจบ พวกเขาอยู่ด้วยกัน เก้าสิบแปด วัน หลังจากมีประสบการณ์ทางอารมณ์สั้นๆ เก้าสิบแปด วัน ความทุกข์ผ่านพ้นไป เธอก็เข้าใจความรักอีกครั้ง แม่ของจางเช่ากล่าวว่า ลูกเดินมาถึงจุดนี้ ตัวเองก็มีส่วนต้องรับผิดชอบเพราะเธอเองประมาทเลินเล่อในการสั่งสอนลูก แม้บางครั้งจะรู้ว่าความต้องการของลูกหลายอย่างไม่ถูกต้อง แต่เพราะความรักที่มีต่อลูกก็จะให้ลูกจนพอใจ หลังจากลูกได้เป็นนางแบบแล้ว ก็ไม่ทันได้เตือนลูก ถึงความซับซ้อนและความยั่วยวนใจของสังคม เรื่องการคบเพื่อนชาย และการขอเงินจากลุง พ่อแม่ไม่เคยรู้เลย หากพวกเขารู้เรื่องการฉ้อโกงของลูกสาวได้เร็วกว่านี้บางทีลูกอาจจะไม่เดินไปไกลถึงขนาดนี้ การประเมินตัวเองของจางเช่า ฉันโลภในความฟุ้งเฟ้อ ทำสิ่งต่างๆหุนหันพลันแล่นเกินไป โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา สุ่มสี่สุ่มห้าไล่ตามชีวิตที่ฉูดฉาด โดยไม่คำนึงถึงสภาพของตัวเอง อายุน้อยโง่เขลา คิดว่าการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยหรูหรา วันๆเที่ยวสัมมเลเทเมา เป็นชีวิตที่วิเศษดังนั้นแม้จะไม่ใช่แวดวงของตัวเอง ก็ยังกระเสือกกระสนเข้าไป เมื่อเงื่อนไขของตัวเองไม่สามารถเติมเต็มรูปแบบชีวิตแบบนั้น เธอจึงมองไม่เห็นว่าจริงๆแล้วยังมีหลายทางที่สามารถเดินได้ แต่เธอดันทุรังเลือกทางเดินที่ผิดที่สุด จางเช่าผู้ซึ่งรับโทษจำคุก ก็ตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง เนื่องจากเธออายุน้อยที่สุดในคุก และมีความสามารถที่แกร่งในการรับสิ่งใหม่ๆดังนั้นเธอจึงกลายเป็นพิธีกรในเรือนจำ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างจริงจัง และได้รับการลดโทษ ปัจจุบันจางเช่าได้กลับสู่สังคมแล้ว เรื่องราวนี้มีคำเตือนถึงเราสองด้าน ด้านหนึ่ง คืออย่าแตะต้องเส้นสีแดงของกฎหมายอย่างง่ายๆ กฎหมายไม่เคยปราณีใคร เพียงเพราะคุณเป็นผู้เยาว์ไร้เดียงสา หรือตาบอดชั่วขณะ กฎหมายก็จะไม่ละเว้นคุณ ทำผิดก็ต้องรับผลที่กระทำอีกด้านหนึ่ง เราต้องระวังตัวอยู่เสมอ แม้ว่าจะเป็นถึงแชมป์โลกก็ตาม ก็ยังยากที่จะคงไว้ซึ่งหลักเหตุผล เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการถูกล่อลวง ความปรารถนาทั้งหลายในใจ ล้วนเป็นช่องโหว่สำหรับชีวิตของมนุษย์ นี่เป็นจุดอ่อนของมนุษย์ที่นักต้มตุ๋นใช้โจมตี และจุดอ่อนของมนุษย์นี้ก็จะไม่มีวันหายไป เมื่อเราเผชิญหน้ากับการล่อลวง ให้เวลาตัวเองมากขึ้น คิดอย่างใจเย็น หรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ซึ่งส่วนใหญ่จะสามารถหลีกเลี่ยงการสูญเสียทรัพย์สมบัติได้ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่นำเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ